สวัสดีวันที่สองของเชียงใหม่ค่ะ เราจะเดินทางไปพักที่อำเภอแม่แตงนะคะ ชื่อที่พักเขาเคียงนาค่ะ ที่พักเขาเคียงนาราคาห้องละ สองพันสองร้อย บาทค่ะ พักได้สองคนนะ
อันนี้ห้องพักนะคะ ห้องน้ำ นี่สวยมากเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มแล้วนะคะ อยู่ที่พักเขาเคียงนาค่ะ ก็ มอไซค์ล้ม <laughs> ได้แผลมาด้วย เจ็บตัวเลย ฟ้ามาถึงก็เย็นแล้วอ่ะ เพราะว่ารถล้มกว่าจะเอามอไซค์ไปซ่อม แล้วก็กว่าจะทำแผล เศร้ามากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวบรรยากาศนะคะ
หมูกระทะชุดเล็กจะอยู่ที่ราคา สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ก็อิ่มอยู่นะ ขนาดฟ้ากินคนเดียวยังไม่หมดเลย
กินหมูกระทะเสร็จ กินโอวัลตินเสร็จ แล้วก็ไปนอนพักมานิดนึง รู้สึกเหมือนมีไข้ แล้วก็ตัวมันเคล็ดอะ ขี่มอไซค์แล้วก็รถล้ม <laughs> ลื่นอะ เหมือนฝนมันตกเสร็จใหม่ๆ แล้วมันก็เป็นทางโค้ง แล้วเราก็ไม่ชินทางอะ ไม่โทษอะไรเลยอะ โทษตัวเองที่แบบไม่ระวังให้มากพออะ มีแผลที่มือ อันเนี้ยเลือดหนองซึมอีกแล้ว มันถลอก พออีกห้ากิโลก็จะถึงที่พักแล้วอย่างเงี้ย ก็แบบค่อนข้างกระเพก แต่ก็สู้อดทน แบบเรากิ้งเลยอะ เราไม่รู้กี่ตลบอะ มันกิ้งมันไถอะ แล้วเขาก็ช่วยกันมากๆเลยอะ เออ มันตอนนั้นน่ะมันอยากจะร้องไห้ แต่มันร้องไม่ออก มันพยายามข่มตัวเองว่าอย่าร้องอย่าร้อง ด้วยความที่เราอะมาเที่ยวคนเดียว มันเหมือนตัวคนเดียวอะ พอจังหวะที่แบบเราเจ็บตัว ใจมันหายอะ มันเจ็บอะ มันไม่ได้เป็นมาก แต่มันเจ็บ นี่ตรงขาด้วย อย่างนี้ อย่างเงี้ย อืม บอกว่าเพราะว่าหนูอะ มอไซค์ล้ม มี มีแบบเครื่องปฐมพยาบาลไหม อะไรอย่างเงี้ย ทางที่พักเขาก็ใจดีมาก มาล้างน้ำเกลือ มาทายาให้ แล้วก็มาติดทำแผลให้ อะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่อยากเจ็บตัวเลยอ่ะ จะนอนแล้วนะคะ ตีหนึ่งแล้วอะ ยังไม่ได้นอนเลยอะ เจ็บแผลมากเลย ผ้าก๊อซ ไม่มีผ้าก๊อซเปลี่ยนอะ น้ำหนองไหลอะ อือ แต่ยังซ่าได้อยู่นะ ทริปนี้อีกยาวไกล ไปนอนก่อนนะ นี่ที่นอน ฝันดีค่ะ บรรยากาศหลังห้องค่ะ อันนี้แดดออกแล้ว หมอกค่อยๆเคลื่อนตัว หมอกสวยมาก ที่ทุ่งนาก็มีวิวหมอกนะคะ ข้าวเช้ามาแล้วค่ะ จะมีให้เลือกนะคะ ระหว่างเป็นข้าวต้มกับอเมริกันนะคะ แต่ฟ้าเอาเป็นข้าวต้มนะคะ ไหน อ๋อ เขาซีลเอาไว้นี่นะ น่ากินจัง แกะซีลออกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่มีผลไม้ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย เพราะว่าน่าจะเป็นพวกขนมแน่เลยอันนี้รองเท้าบูทที่เตรียมมาจากบ้านเองนะคะ ไปลุยทุ่งนามาเลยเลอะเลย แต่ว่าทางที่พักอ่ะก็มีรองเท้าบูทให้นะคะ แต่เป็นสีดำ เสียงข้างห้อง ไปถ่ายรูปที่ทุ่งนากันค่ะ อันนี้ ดอกไม้ที่ฟ้าซื้อ ที่ไหนไม่รู้ฟ้าไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอะ แต่เห็นข้างทางแล้วมีดอกไม้ฟ้าก็เลยแวะซื้อ สวยนะ ไปค่ะ ว้าว สวยมากเลย เรากำลังจะลงไปนะคะ คือพี่เจ้าของที่พักอะเขาโทรมาว่าแบบน้องฟ้ามาดูหมอกสิ แล้วก็บอกว่าถ้ามาดูจากวิวหลังบ้านพี่อะ มันสวยมาก <laughs> เขาตะโกนมาแล้วว่าวันนี้สวยมากเลยนะหมอกอะ แล้วก็อาหารเช้าจะมีให้เลือก ข้าวต้มกับแนวอเมริกันนะคะ แป๊บ <laughs> มันจะร่วงนะ โอ้ยลื่นจริงอะไรจริง มันเป็นขี้เลนอะ นะคะ ทางไปหลังบ้าน เป็นวิว อุ้ย สวยสวย แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปถ่ายอีกมุมหนึ่ง เพื่อให้เห็นที่พักเต็มๆ อุ๊ย แดดออกแล้ว แล้วไงพี่เจ้าของเขายืนถ่ายอยู่เนี่ยเลย
เยอะกว่าเมื่อวานค่ะ
มาก
จริงๆเจ็บแผลมากเลยค่ะ เพราะว่าเข้าวันที่สองมันก็จะเริ่มตึงๆแผล แต่ว่าเราต้องการมาใช้ชีวิตอะ กลัวใช้ชีวิตไม่คุ้ม เราก็ต้องเดินให้ทั่วค่ะ ถ้าเรามัวแต่นั่งนิ่งๆ เดี๋ยวแผลมันตึง ตึงเกินไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยับตัว นี่เราคิดถูกปะวะ
แวะเติมน้ำมันค่ะ เติมร้อยหนึ่ง แวะซื้ออุปกรณ์ทำแผลค่ะ <laughs> ถึงแล้วค่ะ ร้านคาเฟ่ สั่งชาไทยแล้วก็บานอฟฟี่นะคะ อันนี้เป็นวิวร้าน ก็จะมีคนมาล่องแก่งกัน ร้านกาแฟ จังเกิล ดีคาเฟ่ นี่มีคนล่องแก่ง อันนี้เป็นบานอฟฟี่ ราคาหนึ่งร้อยบาท ชาไทยเจ็ดสิบบาทค่ะ แต่อร่อยนะ ต้องเติมความหวานเข้าร่างกาย เพราะเราต้องใช้พลังงานในการขี่มอไซค์ไปที่พักอีกที่หนึ่ง ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ อืม
เตรียมไปสถานที่พักต่อไปค่ะ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะ ไปลุ้นคลิปหน้ากันนะ